Skyline GTR รถในฝันของผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตา หรือชื่อเสียงเรียงนามด้านความแรง ด้วยความชอบและชื่นชมนี้เอง จึงมักมีเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว วันนี้เราเลยรวบรวมเรื่องที่มักเข้าใจผิดกัน พร้อมด้วยข้อเท็จจริง รวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจ ไปดูกันที่ข้อแรกเลย Godzilla ชื่อนี้เป็นอะไรที่ใครๆก็รู้ว่ามันหมายถึง GTR แต่ในความเป็นจริง รุ่นที่ถูกเรียกว่า Godzilla จริงๆมีแค่ r สามสิบสอง และถ้าจะให้เฉพาะเจาะจง มีแค่คันเดียวเท่านั้นครับ คือรถของ Gibson Motorsport ซึ่งไปสร้างปรากฏการณ์ในรายการ เอ ที ซี ซี จนทำให้สื่อนิวซีแลนด์ขนานนามมันว่า Godzilla ถือว่าเป็น r สามสิบสอง ที่แรงที่สุดในยุคนั้นเลย ขนาดที่ Nismo ไม่ยอมให้มาวิ่งในญี่ปุ่นเลยครับ เพราะกลัวว่าจะแพ้รถของกิฟสันนั่นเอง ซึ่งก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันต่างจาก GTR ของญี่ปุ่นตรงไหน คือนอกจากตัวถังกับช่วงล่างบางส่วน และเสื้อสูบ นอกนั้นกิฟสันทำขึ้นมาใหม่หมดครับ แทบจะไม่ใช่รถจาก nissan แล้ว ถึงแม้จะใช้รุ่น nismo เป็นตัวพื้นฐานก็ตาม และด้วยความ hype ของชื่อที่มักจะเด่นกว่าที่มา ไปไปมาๆรุ่นอื่นๆเลยได้อานิสงส์ชื่อเล่นนี้ไปด้วยครับ มีรถจอดนานไม่ค่อยได้ขับ อย่าปล่อยให้แบตเตอรี่เสื่อม ชาร์จแบตเตอรี่ตั้งแต่วันนี้ด้วย C-Tech เครื่องชาร์จแบตอัจฉริยะจากสวีเดน วิธีการใช้งานก็ทำได้ง่ายๆ เพราะถ้าคุณคีบกลับขั้ว เครื่องก็จะเตือน เพียงเสียบปลั๊กไฟบ้าน คีบสีแดงที่ขั้วบวก สีดำที่ขั้วลบ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน
ซี เทค เอ็ม เอ็กซ์ เอส ห้าจุดศูนย์ ใช้ระบบ switching ซึ่งจ่ายไฟได้เยอะถึงแม้หม้อแปลงจะมีขนาดเล็ก เมื่อเทียบกับเครื่องชาร์จแบบเก่า ควบคุมการชาร์จไฟด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ ซึ่งจะวัดไฟตลอดเวลาที่ทำงาน ทำให้มั่นใจได้เลยว่าชาร์จเต็มแต่ไม่เกิน เสียบทิ้งไว้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเฝ้า
สั่งซื้อ C-Tech เอ็ม เอ็กซ์ เอส ห้าจุดศูนย์ ได้แล้ววันนี้ในราคาแค่ สี่พัน บาท มาพร้อมอุปกรณ์ในกล่อง ครบพร้อมใช้งานทันที ใช้ชาร์จได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ยังรับประกันอีก ห้า ปี สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ซี เทค ไทย หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หรือทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี อาร์ เทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช r สามสิบสอง ถูกแบนจากการแข่ง เหตุการณ์จากยุคเดียวกันในการแข่ง เจ ที ซี r สามสิบสอง ในตอนนั้นกลายเป็นที่นิยมในหลายๆที่มาก การแข่งเลยเปลี่ยนกติกา เลิกใช้รถกรุ๊ป A เปลี่ยนไปเป็น Super Touring อันนี้คือเรื่องที่เรามักจะได้ยิน หรือแม้แต่พวกเราทีมงานตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นครับ แต่ในความเป็นจริง การแข่งทั่วโลกกำลังเริ่มทยอยเปลี่ยนกติกากันหมดครับ ด้วยเหตุที่กติกากรุ๊ป A มันมีช่องว่างเยอะมาก ทำให้รถต่างชั้นกันมาลงแข่งอย่างไม่เป็นธรรม บี ที ซี ซี การแข่ง touring ของอังกฤษ คือประเทศแรกๆที่เปลี่ยนไปใช้รถ Super Touring หรือในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สี่ปีต่อมาญี่ปุ่นถึงเปลี่ยนตาม ก็เป็นจังหวะพอดีที่ อาร์ สามสิบสอง ได้สร้างชื่อนั่นเองครับ คือถ้าญี่ปุ่นเปลี่ยนกติกาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สถิติชนะติดต่อกัน สี่ ปีของ อาร์ สามสิบสอง คงไม่เกิดขึ้น ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าเราจะดิสเครดิตว่า GTR ไม่แรงไม่โหดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือแรงอะมันแรงแน่นอนอยู่แล้ว เพียงแต่จังหวะและเวลามันอำนวยช่วยเสริมบารมี ให้รถคันอื่นมีเรื่องราวเล่าเพิ่มเติมเท่านั้นเองครับ อาร์ สามสิบห้า ไม่ใช่ Skyline เรื่องนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า อาร์ สามสิบห้า เป็นรถยนต์ที่สร้างขึ้นใหม่ภายใต้แพลตฟอร์ม ซี บี เอ อาร์ สามสิบห้า ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Skyline แต่อย่างใด ต่างจากรุ่นที่ผ่านมาที่จะสร้างจากพื้นฐานแพลตฟอร์มเดียวกัน GTR อัปเกรดแพลตฟอร์มเป็น ดี บี เอ อาร์ สามสิบห้า ในปี สองพันสิบสอง หรือตอน facelift นั่นแหละครับ อีกรอบก็ในปี สองพันยี่สิบ คือ ซี บี เอ อาร์ สามสิบห้า Skyline ไม่ใช่รถของ nissan ใช่ครับ ก่อน Skyline จะขายภายใต้ชื่อ nissan จุดกำเนิดที่แท้จริงของมันมาจากรถของ Prince ไม่ได้มาจาก nissan ครับ ทั้งสองยี่ห้อรวมตัวกันในปี หนึ่งเก้าหกหก โดยมีการแบ่งการตลาดกันที่ค่อนข้างชัดเจนครับ เรื่องนี้จริงๆก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร เพียงแต่ข้อมูลตรงนี้อาจจะไขข้อสงสัยได้ว่าทำไมจึงมีรถซีดานประเภทเดียวกันมากกว่าหนึ่งรุ่น คือตอนนั้นมีทั้ง Skyline Bluebird Cefiro ครับ รถพวกนี้อยู่ใน segment เดียวกัน ถ้ามองผ่านๆอาจจะเหมือนว่าเขาขายสินค้าทับลายตัวเอง แถมสเปคยังใกล้เคียงกันสุดๆ แต่จริงๆแล้วคือกลุ่มตลาดนั้นต่างกันครับ เรื่องนี้เราอธิบายไว้ในประวัติ Cefiro ไปตามดูกันได้เลย ซี สองหนึ่งศูนย์ อาร์ สามสิบ และ อาร์ สามสิบเอ็ด ไม่มีรุ่น GTR Skyline ที่มากับรุ่น GTR คันแรกคือ พี จี ซี สิบ สองพัน GTR ตัว สี่ ประตูนั่นเอง และต่อมา เค พี จี ซี สิบ สองพัน GTR สอง ประตู ตามมาด้วย เค พี จี ซี หนึ่งร้อยสิบ สองพัน GTR และจะข้ามไปที่ อาร์ สามสิบสอง อาร์ สามสิบสาม และ อาร์ สามสิบสี่ เลยครับ นั่นเพราะในตอนนั้นมีวิกฤตการณ์น้ำมันแพงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม รุ่นสมรรถนะสูงอย่าง GTR จึงต้องพักไปก่อน และเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น รุ่น GTR เป็นชื่อที่มักถูกใช้ในรุ่นสูงสุดในรถหลายยี่ห้อ โดยส่วนมากมักมีรุ่น จี ที หรือ Grand Touring เป็นรุ่นพื้นฐาน และจะพ่วงท้ายเป็น จี ที เอส จี ที อี จี ที ไอ และ จี ที โอ แล้วแต่จะตั้งกัน และหลายยี่ห้อก็มักใช้ gtr เป็นรุ่นสูงสุด อย่าง เอฟ ซี สาม เอส ก็มีรุ่น gtr เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าค่ายอื่นเขาไม่ได้เอาชื่อนี้มาขยี้กันเป็นจริงเป็นจังจนออกเป็นรุ่นใหม่ ขนาดเอามาติดเป็นตราหน้ารถ ชื่อนี้เลยเหมือนโดนnissanยึดไปเป็นที่เรียบร้อย ไว้ว่างๆ เราจะรวมรถทุกยี่ห้อที่มีรุ่น gtr ให้แล้วกันนะครับ อาร์ สามสิบสี่ ถูกแบนในอเมริกาเพราะแรงเกินไป เรื่องนี้จริงๆแล้วเหตุมาจาก twenty-five year rule ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด สาเหตุมาจากที่ตอนนั้นมีการนำเข้ารถอย่างผิดกฎหมายจำนวนมาก เฉพาะปี หนึ่งเก้าแปดห้า มีรถนำเข้ามามากกว่า หกหมื่น คัน ปัญหาคือรถพวกนี้มักถูกติดตั้งชิ้นส่วนด้านความแข็งแรง หรืออุปกรณ์มาตรฐานเพื่อให้ผ่านกฎหมายของอเมริกา แต่กลายเป็นว่ามันดันอันตรายกว่าเดิม เพราะติดกันเองไม่ได้ผลิตตามมาตรฐานอุตสาหกรรม อารมณ์แบบติดให้มันมีไปงั้นๆละกันจ่าโบก มีการตรวจสอบรถจากตลาดมืดก็พบว่าบางคันเป็นการเอารถจากปีเก่ามาเปลี่ยนชิ้นส่วนปีใหม่ หรือเป็นรุ่นที่สูงกว่าเพื่อจะทำราคาให้มากขึ้น ที่หนักกว่านั้นคือมีบางคันขาดอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยมาตรฐาน อย่างแอร์แบ็กหายไป ถ้ารถพวกนี้วิ่งบนถนนและเกิดอุบัติเหตุ จะสร้างความอันตรายให้ผู้ใช้รถใช้ถนนคันอื่นๆเป็นอย่างมาก อีกเรื่องคือกฎหมายด้านการควบคุมมลภาวะ ที่เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ปลายยุค เจ็ดสิบ ในตอนนั้นอเมริกาประสบปัญหาหมอกควันพิษ แบบบ้านเราในตอนนี้นี่แหละครับ เลยมีการควบคุมการปล่อยมลภาวะจากรถยนต์อย่างจริงจัง นี่คือเหตุผลที่รถหลายรุ่นต้องมี ยู เอส Spec ครับ คือผลิตให้ผ่านมาตรฐานต่างๆของอเมริกา ไม่ได้แค่สลับพวงมาลัยจากซ้ายไปขวา หรือ ยู เค Spec แล้วแต่ว่าจะเอาไปขายที่ไหน บางรุ่นก็ไปผลิตในประเทศนั้นๆไปเลย อย่าง เอ็น เอส เอ็กซ์ ในปัจจุบันก็ผลิตในอเมริกา โดยส่วนใหญ่รถที่เป็น flagship หรือรุ่นเรือธงของค่าย ก็มักจะมีหมดครับกับสเปคส่งออก เพียงแต่ว่า nissan ไม่ได้ทำ gtr ยู เอส Spec ออกมา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เราสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะในตอนนั้นมันเป็นรถในตระกูล Skyline ซึ่งเขาทำไว้เจาะกลุ่มตลาดในญี่ปุ่น ตัว flagship ในตอนนั้นน่าจะเป็น Z ครับ ซึ่งก็ใช่ มันมี ยู เอส Spec แฮะ gtr ตัว อาร์ สามสิบสอง มีสเปคออสเตรเลีย อาร์ สามสิบสาม มี ยู เค Spec และ อาร์ สามสิบสี่ มีตั้งแต่อังกฤษ ฮ่องกง นิวซีแลนด์ และสิงคโปร์ รถรุ่นอื่นๆของ nissan ก็มีอีกหลายรุ่นที่ไม่มีในสหรัฐครับ อย่าง ฟิกาโร สรุปคือความแรงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่อย่างใด มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย และอัตราการปล่อยมลพิษจากเครื่องยนต์ที่สูงเกินไป ทั้งนี้มันก็มีกรณีที่บางบริษัทเอารถมาปรับแต่งให้ตรงตามข้อกำหนดกฎหมายเหมือนกัน คือ Motorex ซึ่งมีดราม่าอยู่ครับ คร่าวๆคือ พอมีการตรวจสอบย้อนหลัง มีเอกสารหลายตัวไม่ครบถ้วน เท่ากับรถของ Motorex ไม่ผ่านกฎหมายอยู่ดี วิธีเดียวที่จะนำเข้ารถนอกได้อย่างถูกกฎหมายคือ รอให้รถรุ่นนั้นมีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป โดยนำเข้าในลักษณะของรถสะสม รถคลาสสิกนั่นแหละครับ ในช่วงปีหลังจากนี้ก็เตรียมตัวได้เลย เพราะบรรดารถยุค เก้าสิบ เริ่มแก่ได้ที่สุกกำลังงอม คาดว่าจะมีการกว้านซื้อทั้งรถและอะไหล่จากญี่ปุ่นในเร็วๆนี้แน่นอนครับ ใครมีทุนตุนอะไหล่ไว้เก็งราคาขายกันได้เลย ผมเชื่อว่าคนอเมริกาเขาพร้อมจะช็อปกันมานานแล้ว Skyline กลายเป็นรถขับหน้า อันนี้พูดแล้วก็เขินครับ เพราะผมเองก็เข้าใจผิด หลังจากเปลี่ยนแพลตฟอร์มในปี สองพันหนึ่ง หรือ วี สามสิบห้า Skyline ยังคงเป็นรถวางหน้าขับหลัง และขับสี่เสมอมา จนถึงยุคปัจจุบันไม่มีการเปลี่ยนไปเป็นขับหน้า และไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ทั้งสเปคและหน้าตา ไม่รู้ทำไมฝรั่งมันชอบบูลลี่รุ่นนี้กันจัง อาร์ สามสิบสาม ขายไม่ดี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าน้อยใจสำหรับคนที่ชอบ อาร์ สามสิบสาม ที่มักจะถูกมองว่าเป็นพี่คนกลาง ไม่ดีไม่ร้ายและไม่โดดเด่น ซึ่งในความเป็นจริงนั้น บี ซี เอ็น อาร์ สามสิบสาม ถูกผลิตออกมา หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบแปด คัน ในขณะที่ บี เอ็น อาร์ สามสิบสี่ รวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คันเท่านั้น เหตุที่ภาพพจน์ออกมาเป็นรุ่นที่ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเพราะมันมาต่อจาก อาร์ สามสิบสอง จึงถูกเปรียบเทียบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะ บี เอ็น อาร์ สามสิบสอง ทำยอดไปรวมแล้วที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คัน ถ้าเทียบจากยอดการผลิตก็พอจะอนุมานชาญสมรได้ว่ารุ่นที่ขายดีที่สุดคือ อาร์ สามสิบสอง ตามด้วย อาร์ สามสิบสาม และเป็น อาร์ สามสิบสี่ ต่างหากที่ขายไม่ดีเลย อีกเรื่องคือ อาร์ สามสิบสาม ถูกสร้างด้วยจุดมุ่งหมายที่ต่างจากรุ่นก่อน คือเป็นรถที่ใช้วิ่งในความเร็วสูง โดยเหตุนี้ฐานล้อเลยต้องยาวขึ้นกว่ารุ่นก่อน เรียกว่าเป็น จี ที เต็มตัว ซึ่งมันเป็นกระแสนิยมในยุคนั้นครับ ในสนามแข่งก็เหมือนจะมาในจังหวะที่ไม่ค่อยดี เพราะการแข่งที่ตัวเองน่าจะได้เปรียบก็ถูกยกเลิกไป แถมตัว แอล เอ็ม ที่จะเอาไปแข่งเลอมัง ถูกตัดระบบ Atezza E ซึ่งเป็นอาวุธหลักของมันเลย ผลงานในสนามอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ารุ่นพี่เท่าไหร่นัก ทั้งที่ตัว อาร์ สามสิบสาม คือดาวเด่นในวังกันเลยก็ว่าได้ครับ เป็นรถที่โหดในย่านความเร็วสูง เรื่องสุดท้ายคือการปรากฏตัวในสื่อภาพยนตร์ คุณอาจจะลืมไปแล้วว่าในภาคแรกของ The Fast and Furious มี อาร์ สามสิบสาม อยู่ด้วย แต่ก็โดนรัศมีของตัวอื่นๆ กลบจนมิด กลายเป็นรถธรรมดาธรรมดาไปซะงั้นครับ คือยังไม่เคยเห็นใครพยายามแต่ง อาร์ สามสิบสาม แบบ The Fast เลย ในขณะที่ อาร์ สามสิบสี่ นี่มีเห็นอยู่ทั่วไปครับ นั่นไม่ทันไร เห็นด้วยตาเนื้อเลยครับ ไปเจอมากับตัวเองที่งาน Car and Coffee บอกเลยว่าเหมือนเป๊ะ ระบบขับ สี่ Advanced Total Traction Engineering System for All Terrain หรือ ATTESA ระบบขับเคลื่อนทุกล้ออันเลื่องชื่อของ GTR ซึ่งพอขึ้นชื่อว่าเป็นระบบ All Wheel Drive แบบนี้ก็ไม่แปลกใจที่เราจะตีความด้วยมาตรฐานขับสี่ทั่วไป แต่ในความเป็นจริง ระบบนี้มีความซับซ้อนมากกว่าชื่อของมันครับ ระบบนี้จริงๆแล้วเป็นการสร้างตามแบบอย่างระบบ All Wheel Drive ของ Porsche เก้าห้าเก้า ที่มีการแบ่งกำลังเป็นหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง nissan ก็พยายามและต่อยอดระบบนี้ใน GTR ทุกรุ่นที่ผ่านมา โดยในเวลาทั่วไปจะแบ่งแรงทั้งหมดไปลงที่ล้อหลังเป็นหลักคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือติ่งล้อหน้าไว้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จะเพิ่มไปเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ในตอนออกตัว หรือในกรณีที่รถเสียอาการ โดย Electronic Torque Split หรือ อี ที เอส คือระบบที่จัดสรรแรงหน้าหลังซ้ายขวานั่นเองครับ ถ้าเราดูจากเพลาขับจะเห็นว่าเป็นเพลาหลักส่งไปหมุนล้อหลังก่อน แล้วจึงโยงกลับมาขับที่ล้อหน้า เพราะมีพื้นฐานจากรถขับหลัง จะแตกต่างจาก Evo ที่มีพื้นฐานจากรถขับหน้า แล้วจึงแบ่งแรงไปล้อหลังครับ สรุปคือถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นรถ All Wheel Drive แต่การแบ่งแรงนั้นทำให้เวลาส่วนใหญ่มันแทบจะใช้ชีวิตในฐานะรถขับหลังนั่นเอง GTR ใน จี ที ห้าร้อย ไม่ใช่ GTR ถ้าคุณชอบรถญี่ปุ่นแบบเข้าเส้น Super จี ที คือรายการที่จะพลาดไม่ได้เลย และ GTR ในรุ่น จี ที ห้าร้อย ก็ดูจะเป็นอะไรที่โหดดิบเถื่อน น่าหลงไหลเป็นอย่างมากครับ ถึงอย่างนั้นรถที่เห็นก็มีแค่ไฟหน้า ไฟท้าย และโลโก้เท่านั้นที่เหมือนกับเวอร์ชั่นท้องถนน เพราะรถแข่ง Super จี ที จะถูกสร้างขึ้นบนตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์โมโนคอก น้ำหนักรถแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลกรัม ประกอบด้วย roll cage น้ำหนัก สามสิบสองจุดห้า กิโลกรัม ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ไม่ใช่ วี อาร์ สามสิบแปด ดี อี ที ที แต่เป็น เอ็น อาร์ ยี่สิบ เอ เครื่องสี่สูบเทอร์โบชาร์จขนาด สอง ลิตร กำลัง หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า กับแรงบิดอีกกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เครื่องตัวนี้พัฒนาขึ้นโดย nismo ครับ แล้วจึงเอากระดองคาร์บอนไฟเบอร์หน้าตาแบบเดียวกับ GTR มาครอบ ตัวแข่งที่ใกล้เคียงกับรุ่นพื้นฐานที่สุดคือตัว จี ที สาม ซึ่งใช้แข่งในรายการ British จี ที Championship Super Taikyu และ จี ที สามร้อย ซึ่งจะใช้เครื่อง วี อาร์ สามสิบแปด ดี อี ที ที แล้ว จี ที ห้าร้อย มันเร็วกว่า จี ที สามร้อย ได้ยังไง เครื่องเล็กกว่ากันเยอะเลย แถมมีสี่สูบเองนะ คำตอบคือเรื่องของน้ำหนักที่น้อยกว่ามาก แต่สร้างแรง downforce ได้มากกว่า เป็นเหตุมาจากโครงสร้างของรถ และชิ้นส่วน body part ต่างๆนั่นเองครับ รถจากค่ายอื่นก็มาในลักษณะเดียวกันครับ ถึงจะใช้ชื่อว่า Supra หรือ เอ็น เอส เอ็กซ์ แต่ภายใต้กระดองนั้นถูกกำหนดให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน นั่นจึงเป็นการแข่งที่วัดกันโดยฝีมือของนักแข่งและทีมนั่นเอง บทสรุปที่สำคัญสำหรับตอนนี้คือทั้ง GTR และ Skyline GTR โดยเฉพาะ r สามสิบสี่ เป็นรถที่มีคนชื่นชอบมากกว่าคนที่ได้ครอบครอง หรือสัมผัสมันจริงๆ นั่นก็ไม่แปลกที่มักจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลของเหล่าแฟนบอยทั่วโลก และบางครั้งบางเรื่องมันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ซึ่งขอยอมรับว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นในหลายๆเรื่อง ทั้งนี้มันยังเป็นรถที่อยู่ในโลกความเป็นจริง ไม่ใช่รถในโลกเทพนิยายหรือตำนานพื้นบ้านปรัมปราอะไรทั้งนั้น ดังนั้นทุกอย่างมันตรวจสอบได้ ชอบได้ หลงได้ แต่อย่าอวยเกินพื้นฐานความเป็นจริง ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบ GTR เราทำคอนเทนต์ไว้เยอะอยู่ครับ น่าจะเป็นรุ่นที่ทำเยอะที่สุดแล้วในช่องนี้ ใครยังไม่ได้ดูตอนเก่าๆ ก็ย้อนกลับไปดูได้เลยครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี